ครับ ผมศักดินัย นุ่มหนูครับ ประธานกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหลายท่านทีเดียวนะครับ ที่เป็น ผู้ที่ติดตามเรื่องราวของพี่น้องชาวประมงนะครับ วันนี้เราก็มีตัวแทนของพี่น้องชาวประมงมาจากในหลายภาคส่วนในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่มีความประสงค์ที่จะให้รัฐได้ซื้อเรือคืนเหมือนกลุ่มมีกลุ่มประมงไทยรายวัน กลุ่มประมงที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนคงทราบดีนะครับ ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องชาวประมงต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ ผมเป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้รับปัญหาร้องเรียนจากพี่น้องชาวประมงมาตลอดเวลาสี่ปีจนถึงปัจจุบันนี้ ปัญหาของพี่น้องชาวประมงก็ยังคงเป็นปัญหาที่ยังรอการแก้ไขนะครับ จนบัดนี้ก็ยังถือว่ายังก้าวหน้าไปไม่ได้มากนักนะครับ พี่น้องชาวประมงก็ยังเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมาย ใน ก็ได้มาร้องต่อ ทางสภานะครับ มาร้องต่อกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ ที่จะให้ได้ดำเนินการในการช่วยเหลือผลักดันปัญหาของพวกเขาต่อไปนะครับ ประเด็นปัญหาต่างๆในรายละเอียดนั้นผมจะให้ตัวแทนของพี่น้องชาวประมงสองท่านนะครับ จะได้ รายงานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ ว่าวันนี้มาที่สภามาที่กรรมาธิการนั้นร้องเรียนด้วยเรื่องอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
สมาคมประมง บ้านเพนะครับเป็นตัวแทนของจังหวัด ยี่สิบสองจังหวัดทั้งหมดยี่สิบสองจังหวัดประมงพาณิชย์ ทั้งหมดยี่สิบสองจังหวัดครับมาเรียกร้องเรื่องรับซื้อเรือคืนนะครับเพราะที่ผ่านมา ก็เรียกร้องไปห้าปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้า เราเลยเดือดร้อน มาก ก็เลยฝากท่านสส กฤณัย นำหนูช่วย ประสานต่อและสสทั้งหมดยี่สิบสองจังหวัดช่วยผลักดันเรื่องซื้อเรือคืนให้ กับชาวประมงนะครับชาวประมงเดือดร้อน จนบางบางคนขายบ้านขายที่โดนยึดหมดนะครับบางคนเรือจมหมดแล้วไม่ไม่มีที่ทำกินนะฮะอยากจะฝาก ไว้ให้ช่วยซื้อ เรือคืนที่ผ่านมาคือดำเนินงานมาถึงขั้นตอนไหน แล้วเนี่ยช่วยช่วยช่วยบอกด้วยที่ ที่ เก้าร้อยยี่สิบสามลำเนี่ยให้ให้อยากให้ซื้อตัวนี้ไปก่อน เพราะว่า ไม่มีทุนจะทำถ้าพูดว่าคนบางคนเนี่ยเขามีสามลำถ้าได้เงินตรงนี้ไปเนี่ยเขาอาจจะทำสักสองลำ เอ๊ะทำสักลำหนึ่งแล้วก็ซื้อให้ขายให้รัฐบาลสองลำไปประมาณทำงานต่อ อีกหนึ่งลำเนี่ยมันได้มีอาชีพ ที่ จะเลี้ยงครอบครัวได้ฮะที่ผ่านมาทุกวันนี้ ชาวประมงไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรครับเพราะไม่มีเงินทุนไม่มีเงินทุนที่จะทำฮะ ประมงสมัยก่อนผมเล่าสมัยก่อนประมงเนี่ยชาวประมงเนี่ยเคยฟื้นฟูมาหาธนาคารธนาคารก็ให้แต่ปัจจุบันนี้ธนาคารไม่ไม่ให้นะใครรู้ว่าเป็นอาชีพประมงนี่ธนาคารจะส่วนมากเขาจะไม่ให้นะเพราะเขารู้ว่าประมงเจ๊งหมดแล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ห้าปี มาแล้วเนี่ย เจ๊งหมดประมง ที่ผ่านมาจากการรสชเข้ามาเนี่ย เจ๊งหมดเรือเรือผมเนี่ยเรือพบเรือผมเองนะฮะก็จอดมาเจ็ดปีนะฮะ ไม่รู้จะทำไงล่ะ บางบางลำรอเงินไม่ไหวครับ มันรั่วมาตลอดเลยต้องรื้อครับผมเนี่ยรื้อทิ้งไปสองลำนะครับ ไม่รู้จะทำไงครับเพราะ จอดไว้ไม่ได้มันมีค่าใช้จ่าย ต้องเสียค่าจอด ค่าไฟค่าคนดูแลอะไรทุกอย่างเลยเลยฝาก รัฐบาลนี้ช่วย ให้ช่วยรับซื้อเรือคืน อ่าเก้าร้อย สามยี่สองลำ ก่อนนะ
สื่อมวลชนนะครับผมแล้วก็พี่น้องชาวประมงทุกท่านนะครับผมนะครับณัฐพงษ์สุมโนธรรมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครนะครับพรรคประชาชนครับก็ในฐานะที่เป็นจังหวัดที่ติดกับชาวติดกับทะเลแล้วก็พี่น้องในจังหวัดได้รับความเดือดร้อนหนักมากนะครับแล้วก็ผมก็พยายามติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายนโยบายรัฐบาลแพทองธารหนึ่งนะครับในการทวงถามนะครับเรื่องนโยบายประมงแล้วก็การซื้อเรือคืนนะครับก็เล่าเท้าความให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่านโยบายเรื่องการซื้อเรือคืนนะครับมันเริ่มตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับในการที่จะต้องการจะบริหารจัดการทรัพยากรนะครับก็เลยมีการไปสัญญาว่าให้ไปขอซื้อเรือให้พี่น้องชาวประมงออกจากอาชีพนี้นะครับเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรนะครับแล้วพอมาเป็นรัฐบาลท่านนายกเศรษฐานะครับก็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 ได้ติดตามเรื่องนี้ต่อแล้วก็มาท่านรัฐมนตรีแพทองธารก็ก็รัฐบาลก็พยายามจะรับเรื่องนี้ต่อนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นไปด้วยความล่าช้านะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึงมาหลายปีแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากเท่าที่ควรนะครับก็ในฐานะนะครับสสนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะครับก็พยายามที่จะทวงถามในทุกโอกาสนะครับว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็จะยังไงต่อนะครับ
ท่านนะครับ ในส่วนของกรรมาธิการเกษตรเองนะครับก็จะได้รับเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่เป็นเวทีในการที่จะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมประมงเองนะครับได้เข้ามา ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่ประชาชนได้ร้องเรียนในวันนี้เนี่ยจะได้ดำเนินการอย่างไรนะครับแต่ผมขอวิงวอน ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงรัฐบาลเลยนะครับว่าเรื่องนี้อย่าได้นิ่งนอนใจครับเพราะว่าชีวิตมันรอไม่ได้จริงๆเขาเจ็บปวดวันนี้ก็มาคุยกันในชั้นกรรมาธิการก็พี่น้องเราเองก็ถึงกับต้องหลั่งน้ำตากับความยากลำบากกับความขมขื่นในชีวิตนะครับผมเชื่อว่าผู้ที่มีอำนาจในบ้านนี้เมืองนี้รับรู้ดีและรับทราบดีครับว่า ชาวประมงเผชิญความยากลำบากอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลนะครับที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนร่วมชาตินะครับพี่น้องชาวประมงยี่สิบสองจังหวัดก็เผชิญกับความยากลำบากมาอย่างยาวนานนะครับผมคิดว่าก็ให้รัฐบาลให้ความจริงใจจริงจังเสียทีนะครับเพราะว่ามันไม่ควรจะล่าช้ายาวนานได้ขนาดนั้นความจริงใจและความตั้งใจจะช่วยซับน้ำตาให้กับพวกเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายที่ที่ดีที่วางไว้ให้ความหวังกับพี่น้องชาวประมงก็ขอให้ได้นำมาใช้ได้นำมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ได้ดูแลพัฒนาฟื้นฟูศักยภาพให้กับพี่น้องชาวประมงนั้นสามารถได้เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปนะครับก็ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่จะได้นำเรื่องนี้สื่อสารไปยังรัฐบาลนะครับและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหากับพวกเขานะครับ